คำถามใช่หรือไม่ใช่มากันอีกแล้วค่ะ ทุกคนชอบมากค่ะ
ทำเสร็จลืมตาหรือหลับตาเดิน
ลืมตาเดินนะคะ แต่เมื่อนั่งหลับตาเถอะ เพราะว่าจะได้ตาไม่แห้ง แต่ในการดำรงชีวิตประจำวันหลังจากทำเสร็จแล้วสามารถลืมตาได้ตามปกติเลยค่ะ
ทำตาเสร็จช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าไปเดินห้างดี
ทั้งสองอย่างทำได้ทั้งคู่ แต่ว่าทำน้อยๆ ถ้าไปเดินห้างจากที่เดิมเคยดูเคยเดินสองชั่วโมงก็อาจจะลดลงเหลือครึ่งชั่วโมง ถ้าท่องช้อปปิ้งออนไลน์สี่ชั่วโมงก็ให้เหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น คือใช้สายตาแต่น้อยแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับการใช้งานนะคะ
ปิดตาตลอดคืนแรกหรือปิดตาตลอดทั้งสัปดาห์
ปิดตาตลอดเฉพาะตอนนอนค่ะ ถ้าเป็นเลสิกก็ปิดเจ็ดคืน ถ้าเป็น RelexSMILE ก็ปิดห้าคืนค่ะ
ทำเสร็จเดินทางกลับบ้านหรือพักใกล้ศูนย์ดี
เดินทางกลับบ้านก็ได้ พักใกล้ศูนย์ก็ได้ แต่ขอให้เมื่อถึงสถานที่ของเราแล้วเนี่ยหลับเลย ในยุคปัจจุบันในแต่ละศูนย์ก็พยายามเอื้ออำนวยที่จะจัดที่พักให้อยู่ใกล้ เพื่อวันรุ่งขึ้นเนี่ยสามารถมาได้โดยไม่เสียเวลา อันนี้เลือกได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนทำลืมตาหรือหลับตา
แน่นอนค่ะ ต้องลืมตา และก็จะต้องเป็นเป้าที่นิ่งให้หมอด้วย อย่าเป็นเป้าบินนะคะ ลืมตาแล้วก็อยู่นิ่งๆ เราจะมีจุดจ้องให้ไม่ต้องกลัวนะคะ
จ้องไฟขาวหรือไฟเขียวไฟไหนสำคัญกว่ากันคะ
ในแต่ละขั้นตอนจะมีไฟสีแตกต่างกัน เช่นในช่วงเทสตอนแรกอาจจะเป็นไฟขาว ส่วนใหญ่ตอนที่ยิงเลเซอร์จะเป็นเขียวหรือแดง แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ในตอนที่ทำนั้นจะมีคนบอกเราตลอดเลยว่า ณ โมเมนต์นั้นต้องจ้องไฟสีอะไรนะคะ
ตอนทำวางยาสลบหรือไม่ได้วาง
ตอนทำเรารู้สึกตัวตลอดค่ะ ไม่ได้วางยาสลบนะคะ เป็นแค่หยอดยาชาเท่านั้นนะคะ
ฉีดยาชาหรือหยอดยาชา
เราหยอดยาชาให้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องฉีดยาชา แล้วก็หยอดไม่ต้องมาก แป๊บเดียวเสร็จใช้เวลาไม่นาน จริงๆ feeling มันเหมือนเราแปะคอนแทคเลนส์บนตาแค่นั้นเอง ถ้าเราแปะคอนแทคเลนส์บนตาแล้วเราไม่เจ็บนะคะ การทำเลสิก RelexSMILE หรือ PRK ก็จะไม่เจ็บแบบนี้ละค่ะ
รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวตลอดเวลา
รู้ตัวตลอดเวลาเลยค่ะ เราต้องสื่อสารกัน การสื่อสารกันด้วยความรู้ตัวเป็นเรื่องสำคัญมากในการทำเลสิกนะคะ
ทำเสร็จเห็นเลยหรือไม่เห็น
เห็นเลยแต่จะเห็นเป็นหมอกไม่ต้องตกใจ หลังผ่าตัดใหม่ๆ ทั้งโดนยาหยอด ทั้งโดนการขยายม่านตามาหรือหดม่านตาหรือแม้แต่ตัวเลเซอร์เองนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะยังเป็นหมอกยังไม่ชัดไม่ต้องตกใจนะคะ หลายๆคนบอกว่าพอนอนไปสามชั่วโมงก็เริ่มชัดแล้วค่ะ และนี่คือคำถามใช่ไม่ใช่ ถ้าใครอยากรู้อะไรสามารถถามเข้ามากันได้เลยนะคะ มีคำตอบให้ทุกคนค่ะ